สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับออยนะคะ และก็อยู่ที่ YouTube ชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทำอะไรเหรอคะ วันนี้นะคะเรามีฤกษ์ปล่อยรถค่ะ เป็นรถรุ่นไหนนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวจาก Honda นะคะ เป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าของเราเห็นจาก YouTube ชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ เป็นคลิปรีวิวที่เราเพิ่งลงไปเมื่อวานเลยนะคะ และลูกค้าบอกว่าสีสวยมากโดนใจมากนะคะ เอ่อเป็นนี่ค่ะ คันนี้เลยค่ะที่จอดอยู่ข้างออยนะคะ เป็น New Color นะคะของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นตัว Standard นะคะ จอดอยู่ข้างออยนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินดำนะคะ ลูกค้าเห็นสีบอกเลยว่า สวยมากโดนใจมากนะคะ ลูกค้าจัดทำสัญญานะคะ บอกเลยว่า เงื่อนไขของเรานะคะ อีกแล้วเช่นเคยนะคะทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะคะ วันนี้จะไปส่งรถที่ไหน เดี๋ยวติดตามชมชมในคลิปเลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ มากเลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านลูกค้าค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาส่งอยู่ที่นครพนมเลยนะคะ อยู่อำเภอเมืองนครพนมบอกเลยว่า ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะคะ เรามาพบกับเจ้าของรถเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า อ่า ชื่อนางสาวอรทัยจันดาประดิษฐ์จ้าเจ้าของรถค่ะ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะรถสวยไหมคะ
โอเคค่ะ ถูกใจสีสวยมากค่ะ
นี่ บอกเลยว่าสีสวยมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าของท่านแรกๆเลยนะคะสำหรับ่
ใช
พี ซี เอ็กซ์ นะคะหนึ่งร้อยหกสิบ สีน้ำเงินดำนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจชาญยนต์นะคะ หรือ Facebook ชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของทักเข้ามาได้เลยนะคะ